เดี๋ยววันนี้เราทำการ ประกอบคาบูนะ เลื่อยโซ่นะเลื่อยโซ่รุ่นนี้ก็คือเป็นรุ่น 5,200 นะอาการที่เจ้าของแจ้งมาก็คือว่ามันเร่งไม่ขึ้นมันติด ตัดติดอยู่แต่ว่ามีอาการวูบวูบนะ มันวูบวูบก็คือมันเร่งไม่ขึ้นนั่นแหละมันเร่งแล้วมันจะปอดปอดปอดนะมันจะบอดบอดเลยนะ ช่างก็ทำการเช็คแล้วนะเช็คแล้วก็คือมันล้างคาบูแล้วแหละคาบูก็ล้างแล้วเนี่ย ล้างแล้วล้างคาบูเรียบร้อย พอล้างคาบูเสร็จปั๊บเราก็เช็คเจอปัญหานะเจอปัญหาคือตัวนี้นะ เนี่ยเจ้าเนี่ยเราเรียกแป้นคาบูนะแป้นลีดก็ได้ มันเกิดการขาดนะก็มันขาดแหละแล้วลมเข้านะ แล้วก็ช่างก็สั่งจาก Lazada เนี่ยตอนนี้ถ่ายคนเดียวมือเดียวก็จะแกะให้ดูเดี๋ยวจะแกะให้ดูแกะช้าหน่อยนะเขย่าเขย่านะ เขย่าเขย่าเงี้ย <coughs> เขย่าเนี่ยเอาหลุดมาแล้วนี่ไงนะ เนี่ย เจ้าเนี่ยเขาเรียกแป้นคาบูหรือคอลีดนะ เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะ เนี่ยหน้าตามันจะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะเข้ากับตรงนี้พอดีเลยนะแล้วเขาจะมีรูปทรงก็คือใกล้เคียงกันนะตัวนี้คว่ำลงงี้นะ แล้วก็ ตัวนี้อีก เนี่ยนี่เขาเรียกอะไรล่ะก็ <coughs> ลืมชื่อไปแล้วเวลาสั่งก็ดูแป๊บเดียวไม่ค่อยได้เสียบ่อยหรอกนะเขาจะอยู่ตรงนี้ เขาอยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงนี้นะประมาณนี้แหละนะ แล้วก็เจ้าคอลีก็จะเข้าไปอยู่ในนี่นะ เนี่ยเข้าไปอยู่ในนี่นะ สองรายการแล้ว <coughs> รายการที่3คือตัวนี้อีกนั่น ก็ไม่ใช่ว่าล้างคาบูจะเสร็จเลยนี่แล้วเจ้าตัวนี้จะอยู่ไงก็อยู่อย่างนี้ก็อยู่อย่างนี้นะเดี๋ยวให้ดู เนี่ยอยู่อย่างเงี้ยนะ ก็เปลี่ยน3ตัวนี้ <coughs> ก็น่าจะหายนะ ก็ถามว่าช่างทำไมบอกว่าน่าจะหายก็ยังไม่ได้ลองไงเดี๋ยวถ้าลองเราก็รู้นะ เพราะว่าถ้าช่างลองก็ต้องหายแหละก็ทำมาก็ไม่เห็นมันเป็นอะไรนะแต่วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะตั้งกล้องได้ไหมเพราะขากล้องก็ยังไม่มีนะก็ถ่ายบอกให้ดูก่อนว่ามันเปลี่ยนอะไรบ้างนะ หลังจากเปลี่ยนเสร็จ แล้วก็จะมาถ่ายให้ดูอีกว่าเวลาใส่แล้วมันเป็นยังไงรูปร่างมันนะ แต่ตอนนี้ก็คืออธิบายคร่าวๆอธิบายคร่าวๆแล้วกันนะ ตัวเนี้ยมันจะมีประเก็นนะ เดี๋ยวเราจะทำการตัดประเก็นเนี่ยนะแล้วก็ใส่ไปนะใส่ไปนะ ใส่ไปงี้นะช่างจะบอกก่อนนะใส่ไปแล้วใส่น็อตนะใส่น็อตเนี่ยซ้ายขวานะเป็นน็อตหกเหลี่ยม เวลาขันนะขันอย่างที่เคยบอกอ่ะเวลาซ่อมรถซ่อมอะไรก็แล้วขันให้เท่าๆกันพอประมาณพอตึงๆตึงๆนะ ทากาวบางๆนะกาวบอลนะทาบางๆอันนี้ช่างบอกก่อนเพราะว่า ช่าง <coughs> ไม่มีขากล้องตั้งว่าจะถ่ายให้ดูเดี๋ยวให้มีขากล้องก่อนนะจะถ่ายให้ดูว่าเวลาทำงานจริงๆก็ทำยังไงก็ดูจากคลิปที่แล้วก็เห็นแหละว่าการขันน็อตเป็นยังไงนะ เนี่ยทากาวบางๆนะเนี่ยทาหน้าสัมผัสเนี่ยบางๆนะ ทาให้อย่าไปทาหนาล่ะทาหนาก็ได้แล้วแต่เดี๋ยวจะไปอุดรูทางเดินน้ำมันหายใจไม่ออกอีกนะ หลังจากทาเสร็จแล้วก็ <coughs> เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะ เนี่ยมันก็อยู่เงี้ยมันจะเป็นแป้นมันจะมี เนี่ย <coughs> มันจะมีน็อตอยู่แล้วนะมันจะมีน็อตอยู่อย่างเงี้ยนะ ก็ตัวนี้ไม่ต้องขันแน่นะมันพลาสติกนะเดี๋ยวแตกนะเนี่ยนะ เนี่ยน็อตเนี่ยนะมีสองข้างด้านในตัวหนึ่งนี่นะ ด้านนี้ตัวนะขันเบาๆพอไม่ต้องแน่นนะ แต่ถ้าอยากให้ชัวร์ก็ทากาวบางๆทาหัวน็อตนะ ทาเกลียวน็อตอ่ะแล้วก็ขันเข้าไปเดี๋ยวมันก็จะอยู่เองขันเบาๆเองพอเกลียวแห้งมันก็จะล็อกแน่นนะ อย่าไปขันแน่นนะแตกนะพลาสติกนะเนี่ยนะ ก็นี่สั่งมาจาก Lazada นะเพราะช่างอยู่ในป่าแล้วช่างคงไม่ออกวิ่งไปซื้อหรอกก็สั่ง Lazada เอานะ Lazada ก็เข้าโฆษณาจอช่างเหมือนกันช่างก็สนับสนุนอยู่นะเพราะว่าเรื่องจริงช่างสั่ง Lazada จริงเพราะช่างอยู่ในป่า ออกวิ่งไปซื้ออะไรนะเกือบ30 โลอ่ะนะ แล้วก่อนจะออกไปถึงร้านอะไรนะโอ้โห ดูเขาวงกตนะทางวนมากเลย ทางวนเวียนอ่ะเลี้ยวไปเลี้ยวมานะ เดี๋ยวมาดูตอนประกอบตัวนี้เสร็จเนาะ แต่ว่าหลังจากประกอบเสร็จแล้วช่างจะถ่ายให้ดูอีกทีแล้วก็มาดูตอนใส่คาบูนะพอใส่คาบูเสร็จก็ต้องมาดูก่อนสตาร์ทว่าหายไหมอาการที่ช่างแจ้งไปว่ามันวอดวอดวูบวูบนะ มันจะปื๊ดปื๊ดมันจะตึ้งเดียวติดไหมอย่างนี้นะอ่ะ ลองดู อ่ะนะ ตอนนี้ช่างก็ใส่ แป้นคาบูเนาะเรียกแป้นคาบูเนาะเนี่ยใส่ไปแล้วนะเนี่ยนะที่บอกให้ทากาวไอ้นะทากาวบางๆนะเนี่ยนะตัดประเก็นนะนี่ประเก็นนะ ประเก็นก็คือมันมีขายหรือเราถ้าเราไม่ซื้อเราก็ มันไม่ได้ผ่าเครื่องเนาะเราก็เอากระดาษหนาๆนะเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นความหนาหน่อยนะหนานะ แต่เอาลังไม่ได้นะลังมันไม่มีความแน่นของเนื้อกระดาษนะ แล้วก็ตัดทำรูปคำทรงนะว่าเราตัดเราทำไงก็ เอาสียิงนะเนี่ยเอาสียิงเงี้ยเนี่ยเอาสีนี่สีดำนะยิงเข้าไปที่ตัวคาบูนะ ยิงเข้าไปเงี้ยอย่างเงี้ยนะ เอาสียิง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 พอยิงเสร็จนะก็เอากาวเอาตัวเนี้ยแปะเลยนะปรับอย่างเงี้ยนะ มันก็จะออกเป็นสีให้เราเห็นเดี๋ยวช่างทำให้ดูนะอย่างเงี้ย นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะแล้วเราก็แปะนะ แปะเงี้ย อึ๊บอย่างเงี้ยนะแปะเงี้ยนะ พอแปะเสร็จปั๊บเราก็ดึงออกมาเลยเนี่ยมันก็จะเป็นสีให้เราเห็นนะ อันนี้คือทำให้ดูเฉยๆนะปกติมันก็จะมีรูมีอะไรครบหมดเลยเราต้องเอานิ้วดันๆด้วยนะ หลังจากเราใส่ตัวนี้เสร็จไปปั๊บนะเดี๋ยวเราก็ทำการใส่ตัวนี้ นะใส่ตัวนี้เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนะ ตอนนี้เราก็ทำการใส่แป้นแล้วนี่นะแป้นเนี่ยแป้นที่บอกนะแล้วก็มีตัวเนี่ยทองเหลืองนะ ใส่เข้าไปนะต้องใส่ทองเหลืองนะก็เขาทำมาให้ใส่ก็ใส่ ไม่รู้เขาทำมาน่าจะการแบบ <coughs> ลูกยางยุบอ่ะมันจะเป็นลูกยางนิ่มๆตรงเนี้ยเนี่ยนะแล้วก็ปะเกนเนี่ยเอาไว้ด้านใน หรือไว้ด้านนอกก็ได้แล้วแต่คนจะเอาไว้ด้านในนอกแต่ว่า <coughs> ที่เขาผลิตมาเขาจะอยู่ด้านในเพื่อซับตัวนี้ไม่ให้มันยุบตัวมากเกินไปนะ ถ้าตัดด้านนอกอีกตัวก็ได้ไม่ใช่ว่านะแต่ว่าเขาทำนี้ก็ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงนะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการใส่คาบู เดี๋ยวใส่คาบูเราก็จะสตาร์ทให้ฟังเสียงว่ามันจะเป็นยังไง <coughs> ตอนนี้ช่างทำการใส่คาบูเสร็จแล้วนะนี่คาบูนะ ใส่เสร็จแล้วนะ ก็ <coughs> ทำการสตาร์ทดูแล้วนะก็ปรับจูน ก็ติดง่ายนะเดี๋ยวช่างจะลองมาดึงให้ดูตอนนี้ก็ติดแล้วก็คือ ก็ถือกล้องมือเดียวได้อยู่ก็ติดแล้วนะ มันก็ต้องใช้ตัวช่วยนิดนึงนะ ตัวช่วยก็สิ่งที่เรามีในร่างกายแหละนะก็ดูเอานะ ก็ ตัวช่วยตัวช่วยนะก็ไม่ต้องเห็นตัวช่วยหรอกเห็นนิดหน่อยก็อย่าไปคิดว่าตัวอะไรนะลองดึงดูนะตอนนี้ก็คือช่างทำการปรับจูนแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าปรับจูนยังไงให้มันติดง่ายนะให้สตาร์ทง่ายคือถ้าใครกดติดตามกด ช่องช่างชาติช่างชาติก็จะอธิบายการจูนว่า แก้ไขเฉพาะหน้าแก้ยังไงเวลาเราเอาไปใช้ในป่าน่ะเวลามันเกเรนะเครื่องพวกนี้มันก็ต้องเกเรแหละนะนิดหน่อยนิดหน่อย ก็มีการปรับจูนก็เตรียม <coughs> ไขควงแบนจูนตัวหนึ่งนะเดี๋ยวช่างจะบอกว่าจูนยังไง เวลาเราจะแก้ไขเฉพาะหน้าถ้าคนรู้แล้วเขาก็ทำเป็นนะแต่ช่างจะให้ดูเฉพาะคนไม่รู้คนที่รู้แล้วไม่ต้องเข้ามาดูนะเสียเวลานะ ช่างชาติก็คงไม่ดูคลิปใครเหมือนกันทุกวันนี้เพราะว่าเมื่อก่อนก็ดูศึกษาความรู้ก็ตัวเองก็เป็นอยู่นะก็ดูไปว่าเขาทำกันยังไงนะก็ลองมาดึงดู นะก็ถ้าเขาติดง่ายแล้วจูนเข้าที่แล้วเราก็ทำการล้างคาบูแล้วเนาะอันนี้ช่างไม่ได้ถ่ายดูเพราะว่า <coughs> มัน ในช่วงนั้นมันอยู่ในช่วงก่อนปีใหม่เครื่องตัวนี้นะเขาเอามา2เครื่องช่างไม่มีเวลาทำคลิปก็งานเยอะไง ก็เท่าที่เห็นแหละงานช่างเยอะ <coughs> ก็ไม่มีเวลาที่จะทำคลิปถ้าทำคลิปมันก็ทำงานไม่เสร็จนะ แต่ตอนนี้คืองานเคลียร์ออกหมดแล้วก็มีงานใหม่เข้าอยู่นะแต่ว่าก็เจ้าของเขาไม่รีบเดี๋ยวจะให้ดูงานใหม่ดูตัวนี้ก่อนแล้วกันนะก็ <coughs> เขาเอามา2เครื่องให้ไปแล้วเครื่องหนึ่งแต่เครื่องนี้ก็ช่างทำการอย่างที่บอกนะถ้าใครติดตามตั้งแต่ตอนแรกๆจะเห็นว่าเปลี่ยนอะไรบ้างนะ แล้วก็ <coughs> คาบูก็ไม่ได้ล้างให้ดูก็ไปดูคลิปเดือน2เดือนที่แล้วมันก็จะมีอยู่ ก็ละเอียดตัวนั้นแหละค่อนข้างละเอียดอยู่นะ ก็ล้างคาบูอะไรเรียบร้อยจูนปรับแต่งหมดเลยตัวนั้นก็ใช้ได้เลยนะ ล่าสุดก็เจ้าของก็มาหาช่างดูหลังจาก2 เดือนผ่านไปเขาก็มาหาช่างอีกครั้งหนึ่ง ช่างบอกเป็นไร เขาบอกเป็นไรหรอกตั้งโซ่ให้หน่อยฮะ ตั้งโซ่ก็ตั้งไม่เป็นลูกชายเขาตั้งไม่เป็นก็ตั้งให้เรียบร้อยไปแล้วนะเครื่องนี้ก็คืออย่างที่บอกนะช่างก็คงไม่ได้ถ่ายแล้วเยอะเพราะว่าคนเดียว ตอนนี้ทำงานคนเดียวเดี๋ยวจะดึงให้ดูอีกทีนะถ้าเขาตัดง่ายแล้วเขาก็ดึงง่ายเลยเนี่ยช่างก็จับดึงเลยนะ เอาตัวช่วยหน่อยไม่ต้องไปดูเห็นตัวช่วยหรอกเห็นขบูแล้วกันเห็นเครื่องแล้วอ่ะเห็นนิดหน่อยเป็นไรหรอกตัวช่วยก็ไม่รู้หรอกตัวอะไรนะอ่ะดึงดู นะ โอเคนะ คลิปนี้ก็ <coughs> ช่างสรุปแล้วก็ตัวนี้นะก็เจ้าของเขาแจ้งมาเร่งไม่ขึ้นเนาะ ช่างทำการล้างคาบูพอล้างคาบูเสร็จปุ๊บมันไม่หาย มันก็เร่งไม่ขึ้นไงนี่ไงตัวนี้ตัวปัญหานะเดี๋ยวช่างให้ดูนะ นี่นะ เนี่ยมันแตกนะเนี่ยมันแตกเงี้ยแตกอย่างเงี้ยนะแตกเงี้ย แต่เจ้าของเขาเห็นแล้วเจ้าของเขามาดูแล้วเขาบอกช่างจัดการเลยนะอะไรเสียก็เปลี่ยนเนี่ยมันแตกนะพอแตกปุ๊บไอ้ตัวนี้เนี่ยมันจะติดยากมากเลยแล้วก็เร่งไม่ขึ้นมันจะมีอาการวอดวอดเพราะลมมันจะเข้าในรูนี้นะ ปกตินะลมกับน้ำมันจะเข้ารูนี้นะจะเข้ารูนี้แต่เวลามันมีทิศทางลมเข้านะน้ำมันจะไม่ลงตรงนี้มันมีจะลมเข้าอย่างเดียวแหละแล้วลมมันดันกลับตีกลับไงนะ ช่างก็ทำการเปลี่ยนของใหม่ที่ให้ดูไปแล้วเมื่อกี้นะนี่เปลี่ยนแล้วนะอันนี้ช่างสั่งมา2ตัวนะเพราะว่าถ้ามีปัญหาอะไรแต่ช่างใช้ยี่ห้อนี้นะ ยี่ห้อนี้นะดีนะเพราะว่าช่างก็ไม่รู้ยี่ห้ออะไรหรอกแต่ช่างซ่อมเครื่องพวกนี้จนรู้ว่าเขาก็ใช้ได้ดีนะแต่ถ้าถูกกว่านี้ช่างก็ไม่รู้ยี่ห้ออะไรก็ช่างคงไม่บอกว่ายี่ห้ออะไรนะเนี่ยยี่ห้อนี้ใช้ได้นะ ช่างซ่อมหลายปีแล้วก็รู้แล้วยี่ห้อนี้ใช้ได้ ก็ไปซื้อมาจากตามร้านทั่วไปนะช่างก็ก่อนหน้านี้ช่างก็ไปซื้อมาแล้วตัวหนึ่งนะแต่ไม่ผ่านนะ เดี๋ยวช่างเอาให้ดูอยู่ไหนวะเดี๋ยวนะใจเย็นถ้าอยากเห็นนะถ้าอยากเห็นต้องใจเย็นนะนี่เจอแล้วนี่ไง เนี่ย ช่างก็ซื้อมานะแถวนี้แหละไม่ต้องบอกว่าร้านไหนหรอกแต่มันไม่ผ่านนะ มันไม่ผ่านก็คือเนี่ยอัดครั้งเดียวยุ่ยไปหมดเลยนะ เนี่ย แต่ว่าก็เขาคิดว่าเขารีบใช้ไงก็เลยไปซื้อให้พอซื้อไม่ผ่านช่างก็เลยตัดสินใจสั่ง Lazada เลย เพราะเราเคยใช้ยี่ห้อนี้แต่เวลาไปถามซื้อเขาไม่มีมีอะไรก็เอามาให้ แต่สุดท้ายมันไม่ผ่านช่างก็เลยสั่ง Lazada มา2ตัวนะ2ตัวก็คือ <coughs> เราก็เนี่ยให้ดูสองตัวจริงมี2ถุงนะ เนี่ยนะ2ถุงใส่ไปแล้วถุงหนึ่งนะราคาก็ไม่ต้องพูดถึงหรอกราคาก็ต้องสูงกว่าทั่วไปแถวนี้อยู่แล้วนะจะดึงให้ดูอีกทีแล้วก็ช่างจะพาไปชมอะไรบางอย่างนะดึงให้ดูอีกทีนะต้องติดนะไม่ติดอายเขานะอ่ะ นะ เดี๋ยวช่างก็จะพาไปดูงานใหม่นะ งานใหม่ที่ว่าเข้าอ่ะนะมันเข้าแล้วเข้าเมื่อช่วงปีใหม่พอดีเลย ช่างบอกว่าช่วงนี้ช่างพักก่อนนะช่างต้องทำรั้วให้เสร็จก่อนนะเนี่ย <coughs> นี่เจ้าเนี่ยเจ้าฮอนด้าเนี่ยนะ เนี่ย <coughs> หน้าตาคล้ายๆคลิกแหละแต่เขาไม่ใช่คลิกอะนะ ช่างก็ไม่เคยเจอน่าจะเป็นไอคอนนะเดานะนี่เดานะ เพราะว่าห่างหายจากการซ่อมรถมาก็4 ปีกว่าแล้วนะซ่อมรถก็คือมาอยู่นี่ก็เหมือนมาพักนะ พักก็คือใครมาซ่อมก็ซ่อมนะแต่ถ้าอยู่ที่เก่าของช่างนะช่างก็ซ่อมประจำจนรู้รุ่นรู้ยี่ห้อนะ ก็ตอนนี้ก็คือมันประมาณ6 โมงแล้วมั้งใช่ไหมตัวเอง ตอนนี้ก็ช่างก็ <coughs> ทำรั้วอยู่นะเดี๋ยวให้ดูรั้วนะรั้วบ้านช่างนะเนี่ยทำเองนะ นี่ตั้งรั้วเสร็จแล้วก็ปีใหม่ช่วงนั้นมันไม่มีเวลา แต่พอมีเวลาก็ช่างก็ลุย2 วันมั้งเนี่ยตั้งเองทำเองขุดหลุมก็ให้ลูกพี่เขาช่วยขุดแต่ว่าช่างต้องมาตั้งเองนะ เดี๋ยวจะให้เล็งนะ ถ้าว่าช่างก็ไม่ได้เคยทำหรอกรั้วนะก็เล็งดูเอาว่ามันเป็นไงนะ มันก็บางกันทุกต้นเลยมองไม่เห็นต้นอื่นเลยมองเห็นอยู่ต้นเดียวนะ นี่ดูเห็นไหมเห็นไหมก็ใช้ได้นะ ก็ไม่รู้อะ ไม่เคยทำรั้วด้วยเคยซ่อมแต่รถนะ ก็ลองทำดู เดี๋ยวจะให้ดูบริเวณกว้างๆอันนี้ถนนนะนี่ถนนนะ บ้านเขาช่างเอาติดถนนนี่แหละอยู่ในป่านะนี่เป็นรั้วเนี่ยนะ ก็ใส่เมทัลชีทสีน้ำเงินนะ เพราะว่าช่างนี่ก็เป็นช่างก็ต้องสีน้ำเงินอยู่แล้วเสื้อก็เป็นสีกรมบรรท่าแล้วก็เป็นอะไร ใส่เสื้อมายืนข้างกำแพงเขาก็ไม่รู้หรอกนะว่าคนมายืนนะกลางคืนนะไม่ใช่กลางวันกลางวันเขาก็รู้อยู่ดีแหละว่าช่างมายืนทำอะไร ยืนทำรั้วไงนะนั่นไม่บ้านนะบ้านเขากำลังรดต้นไม้นะ แม่บ้านอ่ะดูทรงผมอ่ะทรงเดียวกันฮะไม่แปลก ดูนี่เขามาวิ่งเล่นกันนะยามเย็นนะ นี่เดี๋ยวช่างก็ทำรั้วเสร็จก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะ ก็ตอนนี้เป็นออเดิร์ฟไปเป็นน้ำจิ้มก่อนนะแล้วมาเล็งฝั่งนี้อีกข้างหนึ่งนี่นะ อ้าวเห็นต้นเดียวนะบางกันนะก็เล็งช่างก็อาศัยเล็งนี้แหละนะตามหลักสูตรที่ว่าเราเคยทำงานเหล็กมานะช่างเคยอยู่โรงกลึงก็ทำงานเหล็กพวกนี้มาแต่ไม่เคยก่อสร้างนะ งานก่อสร้างมันก็เป็นอะไรที่ว่า <coughs> ก็ ทุกคนก็ถ้าทำก่อสร้างได้ก็รับเหมาได้ก็ได้เงินดีนะแต่ช่างก็ไม่ได้ทำงานเหล็กนะ ก็ให้ดูแค่นี้คลิปนี้น่าจะ เป็นอีกหนึ่งคลิปที่อยากทำเพราะว่า ช่างก็หาคลิปไปนานนะ เพราะว่าตั้งแต่ปีใหม่มาก็เหนื่อยไง พักนอนพักไป 3-4 วันมั้งก่อนจะได้ ตื่นมาทำคลิป เพราะว่ามันเหนื่อยมากเลย เคลียร์งานหมดแล้วนี่เห็นไหมโล่งหมดเลย เรียบร้อยช่างออกหมดแล้ว ก็เหลือติดค้างร้านอยู่2คันเนาะก็คือ3คันเด้นี่เข้าใหม่นะเดี๋ยวให้ดูนะ คลิปนี้จะยาวหน่อยก็ดูไปมันก็สาระทางงานเดี๋ยวจะมา เล่าการรถให้ฟังนะเจ้านายก็คงอยู่เหมือนเดิมนะ เนี่ย เจ้าเนี่ยสกูปปี้ไอเนี่ยนะก็ติดแล้วนะช่างก็ ทำการ เปลี่ยนหัวฉีดเอาฉีดมาลองไดสตาร์ทนะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะ ปั๊มทำงานนะก็สตาร์ทขานะ ทีเดียวติดนะ แต่ทีนี้เจ้าของเขามาดูเมื่อกลางวันแล้วมาเปลี่ยนไดนะไดเสียนะ เนี่ย นะไดเสียนะ ก็เร่งขึ้นตามปกตินะหัวฉีดช่างก็เอาฉีดตัวอื่นมาลองก่อน ก็เขามาดูแล้วช่างก็ได้ดำเนินงานต่อไปนะแต่ถ้าเจ้าของยังไม่มาดูช่างก็ทำตามงบนะ ก็ให้งบมาแล้ว 3,000 3,000 ทำอะไรบ้างก็คือช่างเปลี่ยนเสื้อสูบนะเปลี่ยนวาล์ว1ตัวแล้วก็เปลี่ยนชามนะ แล้วก็ล้างเนี่ย ท่อรั่วไม่ดีนะ ล้างทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนซีลข้อซีลจานไฟนะ ก็ เปลี่ยนหัวเทียนนะแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องใหม่เลยนะ แต่ตอนนี้ช่างมีปัญหาคือเจอไดพอไดเสียปุ๊บมันนอกเหนือจากการที่เราเช็คแล้ว กับหัวฉีดนะมันแจ้งรหัสอย่างที่บอกรหัส7กับ รหัส <coughs> 12นะช่างเราเปลี่ยนรหัส7ไปแล้วแต่12ไม่สามารถเปลี่ยนได้เพราะต้องรอเจ้าของนะมันไม่อยู่การประเมินผลประเมินผลคือรหัส7ช่างเช็คตั้งแต่ตอนแรกแล้วก่อนทำเครื่องนะตัวนี้ก็บอกไปแล้วนะตัวนี้ก็คือ เวฟ110 i นะ เนี่ย เวฟ110 i นะนี่ผ่าเครื่องนะ เขาบอกหลังปีใหม่นะ ก็โอเคคลิปนี้น่าจะจบเท่านี้ถ้าพูดไปก็ยาวมันก็มืดแล้ว เดี๋ยวช่างก็ต้องอาบน้ำหาข้าวกินนะ พักผ่อนแล้วก็ พรุ่งนี้ก็ว่าอีกทีว่าจะมีอะไรทำ ว่าจะทำอะไรแต่ที่แน่ๆช่างต้องทำรั้วนะ <coughs> อากาศยามเย็นนะดู นี่ เสียงนกกระเหว่าร้องด้วยนะ ช่างก็อยู่ริมคลองแต่ไม่ได้ไปถ่ายคลองให้ดูมันไม่มีน้ำนะ นี่กอไผ่นะ อันนี้ร้านช่างนะ นี่ร้านช่างร้านช่างมีแค่นี้แหละไม่มีอะไรมากนะ รั้วก็ยังไม่มีเลยดูโล่งมากเลยนะแต่ถ้ามีรั้วคงนอนหลับทุกวันนี้ก็นอนไม่ค่อยหลับหรอกรั้วไม่มีก็จะริ่งทำรั้วให้เสร็จไงนะ คลิปนี้ ก็ขอจบเท่านี้นะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่านี้ก็มีอะไรก็กดเข้าไปนะให้ช่างชาติว่า ทำคลิปนะอันนี้เจ้าอะไรเนี่ยนะจะปิดคลิปไปแล้วมาทำไมเนี่ยนะเจ้าชื่ออะไรมานี่หน่อยดิ ชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่อกระแตหรือกระรอกนะกระรอกหรือกระแต นะมาจุงก้าก่อนมาจุงก้าอ่ะก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับพี่น้อง